เมียฝรั่งหัวใจวุ่นวายกลับบ้านทีก็ทุกข์ใจยายจ๋าเอ้ย อ่าน้องก็เตรียมจะไปตามหลังยายจ๋าไปสองวันว่างั้นเนาะในความหมายเพิ่นว่าจังใดบ่ทุกข์ใจ บ่รู้สิไปเจออันหยังแด่ แล้วก็บ่รู้ว่าสิ่งที่เตรียมไปพอบ่เพราะว่า อ่าคนนั้นต้องการอันนั้นคนนี้ต้องการอันนี้เนาะ อ่ายายจ๋าไปพรุ่งนี้นะคะสำหรับยายจ๋าก็พูดถึงเรื่องนี้เอาจริงนะปีนี้เป็นปีที่ยายจ๋าท้อกับตัวเองมากๆเพราะหนึ่งสุขภาพเราไม่ดีเวลาเราสุขภาพไม่ดีความใจเย็นของเราก็มีไม่พอนะคะเราอยู่ที่นี่เราไม่มีใครจะต้องมาอันนี้อันนั้นอันนั้นอันนี้วุ่นวายกับเราเนาะพอกลับไปเมืองไทยเรื่องนี้มีหลายเรื่องราวเนาะฮะ ก็ต้องตั้งสติแล้วหนึ่งสิ่งคือการเดินทางด้วยอ่ากว่าจะไปก็ได้ยินนู่นนี่นั่นก็เหมือนกับน้องเขานะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมีใครเป็นเหมือนกันไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอถึงตรงนั้นแล้วนิสัยยายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งก็คือถ้าได้ก็คือโอเคแต่ถ้าไม่ไหวเราก็จะนิ่งซะก็แล้วแต่ที่มันจะเปลี่ยนไปมันก็จะมีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจทีนี้ยายจ๋าก็อยากจะบอกน้องเขาด้วยที่เขียนเข้ามาในใต้คอมเมนต์เนาะว่าอย่าคิดมากทำ เท่าที่เราทำได้เพราะการกลับเมืองไทยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรายังบอกว่าไม่กลับไม่ได้นะตัวยายจ๋านี่ก็อืมคือยายนะฮะเออยายก็คือหัวใจเนาะก็อายุมากแล้วแต่หัวใจคำว่ายายก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พัวพันระหว่างคนแก่นะคะอันนั้นก็เหมือนกันน้องๆเขาก็เหมือนกันว่าแม่ปีนี้ก็อายุเท่าไหร่หกสิบห้าก็ยังอายุน้อยกว่ายายของยายจ๋านะคะหกสิบห้าแต่ความหวังของคนแก่ที่ห่วงคนรอบข้างไปซะทุกเรื่องจนลืมคนไกล เนาะแล้วน้องเขาก็เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยพูดด้วยกับยายจ๋านี่เป็นคนรู้จักกันจะเป็นเรื่องที่ปรึกษาและคุยกันเสมอนะคะบางครั้งอ่าเหมือนกับที่ว่าเขาเคยไปช่วงโควิดมานี่ไม่ได้กลับไปเลยนี่ก็หลายเดือนหลายปีสำหรับน้องเขาปีนี้เป็นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันสิบเก้าใช่ไหมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนี่เข้ายี่สิบสี่จะสี่ปี นางบอกว่า เตรียมเงินไปเท่านี้นะคะกลมๆเนาะ เจ้าว่าสิพอบอกเอ้ายายจ๋าก็เลยถามว่าเอ้ามีโครงการอะไรนักหนาล่ะทำไมไม่พอถือว่าเยอะมากเลยนะยายจ๋าไปเนี่ยเรื่องทั้งครอบครัวยายจ๋ายังไม่ได้คิดที่จะอะไรขนาดนั้นเพราะไม่ได้ไปนานไงยายจ๋าแกว่างั้นนะก็ไม่ได้ไปนานไงอืมก็อาจจะนู่นนี่นั่นหรือว่าสะใภ้แม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมเราก็เลยบอกว่าโอ้โหสุดยอดอืมแล้วก็มีคำหนึ่งที่ได้คุยกันนะ ทุกครั้งเมื่อก่อนครับบอกทุกครั้งเมื่อก่อนกลับเมืองไทย เราทำงานได้มีแรง อืม มีเท่าไหร่ใช้หมด ไม่เป็นไรไม่ไหว อ่า หมดแล้วกลับมาหาใหม่ นั่นคุณมีแรง คุณยังพูดได้ ยายจ๋าก็เลยพูดวันนี้เราเข้ามาอยู่นี่กี่ปี เขาตามหลังยายจ๋ามาสี่ปีห้าปีเนาะ เออ กี่ปีละ และถามซิว่าวันนี้มีเงินรองกระเป๋าตัวเอง อ่า ไว้ support ตัวเองเท่าไหร่ ยายจ๋าก็ถามน้องเข้าไปนะคะ อืม เขาก็บอกว่า โอ้ เรื่องนี้มันก็จริงแหละ นะ แต่เวลากลับบ้านก็เนาะ อยู่นี่เหนื่อยหนัก เออ เงินก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะส่งไปตลอดเหมือนกัน แต่ไปเราก็จะได้แบบสนุกสนานบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงอยู่นั่นคือความสุข แต่ถ้าความสุขคุณ ใช้เกินคืนทุนหรือว่าหมดกระเป๋าเราเลยเนี่ย อ่า เรากลับมาถ้าเรามีแรงเราไม่เจ็บไม่ป่วยก็ถือว่าโอเค เขาก็ยังสุขภาพแข็งแรงยังดื่มยังกินยังเที่ยวยังหาเงินพิเศษได้แล้วก็งานประจำได้ยังไหว แต่ถ้าวันนึงน็อกเหมือนยายจ๋าล่ะ เขาก็เออเนาะเขาก็คิดเหมือนกัน เออเนาะเขาว่างั้นนะคะ การพูดการคุยกันเนาะอืมมันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเอง เพราะว่าหนึ่งยายจ๋าบอกตรงๆเลยสำหรับตัวยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าขอ save ส่วนหนึ่ง ยายจ๋าไม่ขอทุ่มอะไรให้กับใคร อีกเพราะว่าเราหมดแรงที่จะหาแล้ว นะคะอืมแล้วก็อยากเป็น วิทยาทานหรือเป็นกระจกส่องให้กับเพื่อนที่มาคุยหรือว่าน้องๆทุกคนที่ยังแข็งแรงแล้วยังใช้เงินคำว่าฉันยังไหว หมดแล้วไม่เป็นไรหาใหม่นะคะเออยามแรงเราดีอ่ะ คำนี้ยายจ๋าใช้มากับตัวเองคำนี้ยายจ๋าก็ลุยคำว่าฉันยังไหวลากสังขารทำงานเนาะเก็บเงินด้วยแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวด้วยเนี่ยนะคะมาวันเนี้ย โชคดีนะคะยายจ๋าไม่ได้เป็นคนใจดีหรือเป็นคนฟุ่มเฟือยเนาะจะอยู่ในปริมาณใช้งบประมาณส่วนเก็บคือเก็บส่วนใช้คือใช้เพราะอยู่ที่นี่ยายจ๋าก็มีครอบครัวมีลูกมีหลานนะคะแล้วก็เป็นภาระของสามี อ่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งให้เราคิดได้ว่าวันเนี้ยถึงแม้เราต้องทำใจ ว่า อืม เราทำงานไม่ไหวแต่ยังมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาทำให้เราอุ่นใจ แต่เราจะใช้เงินแบบ เหมือนกับตอนที่เราทำงานได้เยอะๆเหมือนแต่ก่อนไม่ได้นะคะพี่น้องขา อืมพอเรารู้สึกแบบนี้คือคือมันจะเป็นความไม่ปลอดภัยแก่ตัวเอง อ่านะหนึ่งยายจ๋ายังไม่แก่น้องเขาก็ยังไม่แก่ สองอ่าชีวิตเราถ้าเราไม่ไหวจริงๆตอนนี้เรายังลุกดูแลเขาได้นู่นนี่นั่นนะเออถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคู่เราต้องคิดเผื่อไว้ด้วยนะคะเกิดอะไรขึ้นกับคู่ อืม ปัญหาของเราจะเอาตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้นแรงเราทำงานไม่ได้ถ้าเงินในกระเป๋าเราไม่มีอีกจิตเราจะตกมากขนาดไหนและใครจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองหรือเงินในกระเป๋า ของเราเองเท่านั้นนะคะนี่คือความคิดเนาะแต่ว่าความคิดเหล่านี้ไม่ได้ทางหรือทำให้ยายจ๋าจิตตกนะคะเพราะยายจ๋าตั้งมั่น ยึดมั่นเสมอว่า เนาะเราต้องมีเก็บส่วนหนึ่งเพื่อที่จะดูแลตัวเอง นะคะถึงแม้จะอยู่กับสามีอ่ะเกษียณไปด้วยกันเพราะว่ายายจ๋ากับสามีอายุห่างกันแค่สี่ปีนะคะสามีมากกว่าสี่ปีเขาไม่ได้คนแก่ ถึงแม้เราเกษียณไปด้วยกันเรามีเงินเกษียณของตัวเองไม่มากไม่หมายเนาะเขาก็มีของเขาเราก็มีของเรามันก็ใช้จ่ายแบบอุ่นใจ สองตอนนี้เราอยู่ด้วยกันเขาดูแลเราได้อืมแต่เราเนี่ยส่วนเราเนี่ยเรายังจะมีพี่มีน้องมีลูกมีหลานมีกระจิบกระจ้อยกระจ้อยกระยับถึงแม้จะไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนโตก็ตามนะคะเราก็ยังรู้สึกมีความสุขที่ได้ เกื้อหนุนจุนเจือหรือว่าเล็กๆน้อยๆให้กับลูกหลานนี่คือนิสัยของคนไทยที่ตัดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะคะตัวยายจ๋าก็เช่นกันอืมแต่ต้องอยู่ในกำหนดที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนการที่เราหรือสามีนะไปเมืองไทยด้วยกันทั้งหมดทั้งลูกทั้งหลานไปนู่นก็ใช้เงินอ่ะเราเตรียมพร้อมละนี่คืออ่า holiday ของเรานะในรอบสามปียิ่งสามีนี่ในรอบห้าปีเลยอ่ะอยู่ที่นี่ถึงแม้เราไม่อยู่รายจ่ายก็ต้องจ่าย อย่าลืมข้อนี้นะคะพี่น้องขาอืมรายจ่ายก็ต้องจ่าย อ่านะคะค่าเช่าเออค่าจ่ายบ้านเนาะบ้านยายจ๋านี่ก็ยังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ห้าปี ห้าปีนะคะเขาก็จะหมดเนาะอ่าค่าบ้านก็ต้องจ่ายค่านู่นนี่นั่นมันก็จะมีจิปาถะที่กระดาษกองรอเรา เพราะฉะนั้นการใช้เงินยายจ๋านี่ก็ได้วิธีนะคะ อ่าคำสอนจากสามีนี่เลิกงานมาก็ ตากแดดนะคะ <laughs> จากสามีด้วยนะคะ แรกๆเราก็ใช้ระบบคำว่า คนไทยห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองสงสารคนอื่นมากกว่าตัวเองจนตัวเองแย่แต่พอมาอยู่แล้วพินิจพิจารณาคำติเตือนคำสอน ของสามีหนึ่งทำไมยายจ๋าเชื่อการเก็บเงินของสามี เพราะเขาสอนเรานั่นคือเงินของเราเขา ถึงแม้เราจะทำงานเขาก็ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวแต่เพียงแค่เขาแผนว่าอย่างนี้อย่างนี้มันก็ปลอดภัยแก่ตัวเองนะคะก็ต้องขอบคุณเขาเนาะแต่ชีวิตทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่เอาลมหายใจ อ่าเขาเรียกว่า แทนตัวเรา เนาะนี่คือสิ่งที่เราจะปลอดภัยกับตัวเอง วันนี้ยายจ๋าพูดได้ไม่ได้เลิศนะไม่ได้ว้าวไม่ได้น่าอิจฉา แต่ตัวเราก็ปลอดภัยและอยู่กับลูกหลานได้นั่นคือเป็นปัจจัยสำคัญแล้วย้อนไปหาน้องเขาน้องเขาก็มีลูกสองคนยกให้สามีก็ถือว่ายังโอเคนะคะก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเรื่องผัวเมียเมียนทุกคู่แต่รอบนี้การกลับบ้านลูกสองคนค่าตั๋วปีนี้ถือว่าแพงนะคะลูกสองคนค่าตั๋ว ด้วยอะไรด้วยสามีก็ไปด้วยและความหวังที่ไม่ได้ไปช่วงระหว่างโควิดยาวจนถึงขนาดนี้อ่าก็อยากที่จะ เนาะสำหรับครอบครัวแล้วก็ความต้องการของพ่อของแม่นะคะยายจ๋าก็เลยมองว่าเขาก็จะทุกข์ใจนิดนึงจริงๆก่อนที่จะไปเนี่ยพอเราได้ยินแผนนู่นแผนนี่แผนนั่นมันเป็นเรื่องธรรมดานะที่เราจะมาคิดตามแต่สุดท้ายแล้วตัวเราก็ต้องเป็นคนกำหนดนะคะอืมถ้าเรายึดมั่นหรือทำเท่าที่เราทำได้ เราก็จะนิ่งได้อยู่ได้ แล้วก็สบายใจและทุกคนก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงยายจ๋าโชคดีอยู่อย่างคำว่าครอบครัวของยายจ๋าเราคุยกันได้นะคะมันก็มีขัดกันบ้างแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อืม เนาะ เพราะว่า คนเรานะคะอย่าลืมหนึ่งข้อ ปัจจัยใหญ่สำคัญเลย นะเมียฝรั่งทุกคนแม้กระทั่งตัวยายจ๋าเอง เราเป็นผู้ให้เราไปเราหวังเรามองคนทุกคู่ทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดพินิจพิจารณา แล้วก็ต้องบอกอย่าให้ความหวังใคร เราเป็น คนไปจากไกลอืมเราเพื่อไปเติมไปมีความสุขกับเขาแต่ เราก็อย่าเกินตัวจนตัวเองต้องลำบากอันนี้ฝากบอกถึงทุกๆคน ความคิดฟุ้งซ่านหรืออยากจะอวดจะโอ้หรืออยากจะไปเสริมเติม ความพอใจของใคร มันไม่ใช่เรื่องง่ายและมันก็ไม่มีเมืองพอในเมืองพล เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นจุดหลัก เนาะใจแข็งและก็ทำเท่าที่เราทำไหว นะคะเพื่อให้เราเนาะปลอดภัยไม่ได้ต้องกลับมานั่งร้องไห้หรือกลับมาทุกข์แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้คารมอารมณ์รุนแรงโต้ตอบนะคะอืมได้ก็ได้ไม่ได้เราก็นิ่งซะแค่นั้นเองอันนี้แหละเป็นเทคนิคของยายจ๋าเลยบอกทุกคนนะคะความเกรงใจอืมมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราพูดแล้วทำนะคะเราด่าแวดแวดหรือเขาพูดอะไรขึ้นมาแล้วโวยวายโวยวาย แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ใจอ่อนยื่นให้เขา จุดนั้นนะคะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เขา จะเรียนรู้นิสัยเรามากกว่าเราที่จะ ให้บทเรียนของทุกๆคนรอบตัวเรา นะคะทุกคนคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้อ่ะผู้ใดทุกข์ใจได้ก่อนสิกลับบ้านหรือผู้ใดวางแผนสิกลับบ้านทีนึงโอ้ยมีแต่เลี้ยงให้ปวดหัวนะคะให้คิดก่อนล่วงหน้าแบบนี้ทุกทีเลยอืมเหมือนกันบ่ มาเล่าสู่กันฟังสิแล้วงบประมาณไปเมืองไทยทีนี่หมดกันเท่าใดพี่น้องคะปีนี้ค่อยนี่คือสิหมดเยอะคักเพราะว่า ค่าตั๋วก็สูงแล้วเนาะแล้วก็ไปกันสาม สี่สิหลานสอง อ่ายาดาฝรั่งน้อยยายจ๋าแล้วก็ป๊าป๊าเออว่าไปสองปีที่แล้วยายจ๋าไปผู้เดียวก็โห <laughs> เวลาเขาไปหลายคนน้อยนึงแล้วมาคิดนั้นคิดนี้โอ้ยยามเจ้าของไปผู้เดียวก็โห บ่สย่อยเด้อสองปีที่แล้วนี่บอกเลยว่า แปะ <laughs> ล้านนะ อันนั้นด้วยธุระเนาะธุลังนะคะเออยังมีอ่าเขาเรียกอะไรหลักฐานผลงานไว้ให้เราเห็นแต่ว่าเที่ยวๆชิวๆกับนู่นนี่นั่นเราต้องพินิจพิจารณาแห่งหาเงินบ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้องค่ะ เออฝรั่งไปฝรั่งห้าวกับฝรั่งจ่ายเองเธอเด้อ <laughs> เฮ้ยวันละก็ไปจ้า